ตพลเอ้ยเจ้าคิดเบิ่งแน่ ตั้งแต่พ่อเจ้าทั้งเมียนกองมา ยังบ่มีปัญญา หูเรื่องราวให้ข่าวแจ้ง กับทั้งมารดาไทยแม่คำนางผู้เอาต่อ ยังบ่ว่าพ่อผู้ที่บังเกิดเก่า ของท้า นั้นแม่นไผ คือว่าพ่อแม่ไทยแน่นอนอยู่เดียวดาย บ่เคยมี ใจใดมาห่วมเตียงเฮียงซ้อน บ่เคยนอนน้ำสัวผัวสู่สัมจาเตือ นอนผู้เดียวอยู่แล้ว บ่เคยได้ว่าแต่งน้อง มือบ่เว้น แม่นี่พ่ออยากท้องเกิดท้องปังมา3 เดือน เวลาเกินไกลมา ประสูติกุมมารน้อย นี่ก็คือบาเท้าเจตพลลูกของแม่ คำเอ่ยคำ นับตั้งแต่ดูมือนี้ อย่าถามคน แม่ละเรื่องราว อย่าถามคน แม่ละเรื่องราว โน โอ้ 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 ละนา เจตบุญหลา มาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยังไหนก็อย่าบอกแต่ความเก่าความหลังหลายคำแพงอีเมีย เจ้าน่ะหูจักบอกว่าเจ้าน่ะมาเกิดนำแม่ด้วยความบังเอิญตัวคำแพง เจตบุญลูกหลา ต่อจากนี้ไปนะเป็นต้นไปนะลูกจะมาคนความเก่าความหลังกับแม่อีกเด้อลูกหลานเด้อ
ถามแม่ แม่ก็บ่บอก
นั่นเจ้าเบิ่งมัน ถามเรื่องลูกเรื่องผัวยามใดมันก็ย่างหนีไปจังซั่นล่ะ ลูกใหญ่ปานนี้ยังอำไว้อยู่เบิ่งเด้อ เอาจังซี่เกียรติพล แม่เจ้าบ่บอกก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพ่อใหญ่สิหาให้ดอกลูกหลาน ปัตตานีเอ้ย
จัก 10 คนก็ได้ตัวพ่อ สิมาเฒ่าเนาะ
เฮาต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เลย พี่นี่ว่าสิให้อำมาตย์เสนาทั้งหลายนี่ไปหาตีฆ้องร้องป่าวร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมือง ไปให้เกียรติพลมาเลือกพ่อ
เป็นจังได๋ลูกเมีย ยากนำเจ้าอีกคือเก่า
เอาน้องเอ็นเอ้ย เสนาอำมาตย์ทั้งหลาย ให้หมู่เจ้าพากันไปตีฆ้องร้องป่าวเด้อ เอาผู้ชายผู้สอนร้องไส้เข้ามาให้เบิด ให้มาเกียรติพลเลือกพ่อให้ได้
จ้ะ
เออ
อันเนี้ยพ่อว่าจังซั่น นางเห็นนำเบิดว่าตะบ่อยนางเป็นพ่อของเด็ก
เฮ้ย บ่ต้องเป็นดอกเจ้า เป็นแม่นมน่ะดีสุดแล้ว
แสดงว่าสิให้นางนี่ไปตีฆ้องร้องป่าว หาชายแท้ชายฉกรรจ์
แม่นแล้ว
กระเทยก็เอาว่าแต่มีหำ
เอาเบิด ผีบ้าผีบอ เอามาเบิด หัวโปกหัวเดินมาโลด
เอามาให้หลานนี่เรียกครู โอ้ เรียกพ่อ โอ้ น้ำมือบ้านก็เรียกครู มือนี่เพิ่นเรียกพ่อ
เมื่อวานเพิ่นเว้าผิดซื่อๆ เพิ่นเว้าถูกแล้ว
เอ้า กะซั่นนางก็สิฟ้าวไปฟ้าวมาไป เอารถบัสไปใส่จักสี่ห้าคันเนาะพ่อเนาะ
แม่นนั่นล่ะ เอารถอันอีสานผู้ไทยจอดอยู่ข้างเดียวมา ใส่มาให้เบิด